สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋ามื้อนี้สิพามาเบิงนะคะ อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าหยิบลอบไปใส่กุ้งนะคะ พอดีอันอ้ายเพิ่นเอามาให้ แม่เพิ่นหยิบนะคะให้ยายเราหยิบนะคะเนาะ หยิบลอบใส่กุ้งค่ะพี่น้องจ๋าเอาไปใส่อยู่แม่น้ำโขงเด้พี่น้องเอาไปใส่อยู่แม่น้ำโขงเด้ค่ะ ว่าง่ายก็คือยากว่ายากก็คือง่ายแต่คน หยิบเป็นเพิ่นก็หยิบเป็นเนาะค่ะเนาะ พามาชมนะคะ วิถีชีวิตบ้านๆของผู้เฒ่าเด้อพี่น้องเด้อ หยิบตัวนี้แล้วสิเอาตัวนี้มาใส่บ่นี่เอาตัวสีฟ้าๆนี่มาใส่บ่ยาย
เดี๋ยวก็เอาด่างมาใส่
เอาด่างได้อันนี้คืออันนี้เขาเอิ้นด่างเนาะคะเนาะหยิบแล้วแหละค่ะตัวนี้เพิ่นหยิบแล้วแล้วก็สิเอาใส่ในตัวดำๆนี่แหละค่ะพี่น้อง
ขนมัน
เอาไปใส่นะคะนี่ท้ายก้นมันนะคะท้ายตรงก้นนี่เนาะเนาะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งว่าเพิ่นหยิบแล้วสิเป็นจังใดเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวสิอัปเดตให้เบิ่งเด้อสำหรับ ผู้ที่อยากเห็นนะคะวิถีชีวิตของลุ่มแม่น้ำโขงนะคะว่าเพิ่นเฮ็ดจังใดเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะอันนี้ก็คือนี่เพิ่นหยิบนี่ค่ะหยิบเรียบร้อยแล้วอันนี้นะคะ นี่ความยาวเพิ่นนะคะ เพิ่นก็สิเอาไปใส่ในก้นมันนะคะไปมัดไปหยิบผักใส่อีกนะคะ เพื่อว่าเวลาได้กุ้งแล้วกุ้งมันก็สิลงมาลงมามาอยู่ในนี้เนาะค่ะเนาะเพิ่นก็สิปลดเอานะคะ ก็สิมัดจุกไว้บ่ยายก้นมันนี่หรือว่าแนวใดนี่
อยู่บ่มัดมันก็ออกเว้ยเดี๋ยวเนาะ
บ่ อ๋อถ้าคือตัวนี้สิหยิบใส่ก้นใส่ตัวนี้เลยเนาะใส่ปากอันนี้มันไหวแม่นบ่
มันเข้าไปมันก็บ่อยู่ในด่าง
อ๋อ
แก่อยู่ด่าง
อันนี้คือเพิ่นเอิ้นลอบใส่กุ้งนะคะพี่น้องจ๋า จะไปใส่กุ้งนะคะ สังเกตว่าข้างในมันจะมีปลายแหลมๆอยู่ด้วยค่ะเด้อนี่มันจะมีปลายแหลมๆอยู่ค่ะเพิ่นเฮ็ดไว้คือเป็นคือกล้วยนี่นะคะพี่น้อง
นั่นเนี่ยเขาอื่นง่า
เอิ้นอิหยังก็ ง่าบ่
ง่ามัน
ง่าคือเอามาสอดใส่ตัวนี้นะบ่หรือว่าแนวใดอันนี้นะ เอาเบิ่ง
สิสวดใส่หยัง
เอาเบิ่งให้เฮ็ดให้เบิ่งแน่ว่าเป็นจังไดวิธีมันน่ะ
อันนี้ก็ใส่ง่ามันเข้าไปนี่มันก็ออกบ่ได้เด็กกุ้งมัน้
โอ
ค่าอยู่ด่าง
โอ้มันจะไหลลงไปใส่ด่างบัดทีนี้ โอ้นี่ค่ะ คล้ายๆว่าคือเอามาใส่แบบนี้แล้วนะคะเนาะ
บ่ใส่ง่า
มันก็จะไหลลงมาใส่ด่างไว้แบบนี้นะคะโอ
บ่ใส่ง่ามันสิ้ยั่ง
เพิ่นว่าต้องใส่ง่านำนะคะเขาเรียกงานะคะพี่น้องจ๋า จะเป็นกลวยอยู่ด้วยค่ะนี่มันจะมีกลวยอยู่ข้างในนี่ค่ะกลวยจะเป็นกลวยในมือเจฟ้าจับอยู่นี่ค่ะคือกลวยนะคะเย็บกลวยใส่ แล้วก็สิเย็บไปเรื่อยๆแบบนี้แหละจ้ะพี่น้อง ผู้เฒ่าเนาะค่ะเนาะ
คือเขาในแท้
อันนี้ก็คือ เขาเอิ่นนะคะเย็บลอบ ใส่กุ้งนะคะพี่น้อง เย็บลอบใส่กุ้งค่ะ นี่ค่ะพี่น้องกำลังสีสอด แยงใส่ค่ะ อันนี้คือตรงก้นมันเด้อค่ะเด้อตรงก้นที่ย้อนลงน้ำนั่นแหละค่ะเวลากุ้งถือกเนาะค่ะเนาะมันก็จะไหลลงไปใส่ตัวด่างแยงนี่แหละค่ะ ค่ะนี่แหละค่ะกำลังเย็บอยู่ค่ะเย็บปากมันเนาะค่ะเนาะที่ว่า กุ้งเพิ่นจะไหลลงมาใส่ตรงแยงนี่แหละค่ะตรงด่างที่เฮาเย็บไว้นี่แหละค่ะพี่น้อง ใส่มือเย็บค่ะ บางหม่องก็จะสิใส่จักเพิ่นได้มันมีจักแบบเย็บมันนี่ได้อยู่ค่ะ นี่ค่ะตรงนี้ก็จะ เพิ่นก็จะมัดปากไว้เอาเสือกมัดไว้นะคะ เพื่อว่าให้กุ้งไหลลงมาใส่แบบนี้นะคะพี่น้องจ้า อันนี้แหละค่ะเขาเรียกเอิ้นว่าลอบนะคะเนาะลอบใส่กุ้งค่ะพี่น้อง เย็บลอบใส่กุ้งค่ะ ก็จะประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องคะมาอัปเดตให้นะคะเนาะกับเพื่อนๆ FC เฮาได้เบิ่งกันนะคะวิถีชีวิตบ้านๆนะคะพี่น้องคะขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามนะคะขอบคุณมากๆค่ะ นี่ค่ะ ปากมันจะเป็นจังซี่ละค่ะ พี่น้องเห็นบ่คะก็จะมีหูน้อยๆนะคะเนาะเวลากุ้งเข้าไปก็สิไหลลงไปใส่ตรงทางด่างแยงนั่นแหละค่ะด่างแยงสีเขียวๆที่คุณยายกำลังเย็บอยู่นั่นแหละค่ะพี่น้องจ๊ะอันนี้ก็คือ เย็บลอบใส่กุ้งค่ะ พี่น้องจังหวะหลานเพื่อก็มาเอาละค่ะนี่เป็นหู้สำนีนะคะกุ้งกับเขาได้นะคะเนาะ นี่ค่ะยาวลงมายาวลงมาแบบนี้นะคะ ก็จะมาสู่ด่างนะคะ นี่เพื่อกันยิบเรียบร้อยแล้วใส่มือยิบค่ะพี่น้องฝีมือนะคะ ฝีมือผู้เฒ่านะคะ บ่ได้ใส่จักเลยนี่ เย็บด้วยมือนะคะ พี่น้องแล้วก็จะเอาเสือกมามัดปากไว้ตรงนี้นะคะเพื่อว่าจะให้กุ้งไหลลงมาใส่นะคะเนาะคือได้หลายบ้านได้หลายช่องที่เพิ่นไปใส่ลอบนั่นแหละแต่ว่าก็บ่คือกันได้เนาะลอบคือหลายช่องที่เห็นก็เป็นอีกแบบนึงนะคะ แต่ว่าของเฮาก็จะเป็นรูปแบบนี้นะคะเนาะ ขอบคุณค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาชมนะคะ อันนี้ก็คล้ายๆว่าจะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แค่เย็บปากมันตรงนี้นะคะ ก็เสร็จแล้วค่ะ อันนี้คือลอบใส่กุ้งค่ะ